ด้านอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนเปิดโครงการเมืองน่าอยู่สำหรับเด็กเดินหน้าขับเคลื่อนแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนระดับจังหวัดค่ะ ที่ศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมด้านผู้สูงอายุตำบลบางละมุงอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนางอภิญญาชมพูมาศอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรีภายใต้แนวคิดจังหวัดชลบุรีเมืองน่าอยู่สำหรับเด็กประจำปี 2569 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีและรองนายกเมืองพัทยาเข้าร่วมซึ่งโครงการดังกล่าวมีเป้าหมายขับเคลื่อนการพัฒนาเด็กและเยาวชนในระดับพื้นที่ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์จังหวัดผ่านความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างโอกาสในการพัฒนาอย่างรอบด้านทางด้านการศึกษาความปลอดภัยและสวัสดิการสังคมซึ่งปัจจุบันจังหวัดชลบุรีมีเด็กและเยาวชนรวม 488,676 คนแบ่งเป็นเด็กแรกเกิดถึง 6 ปีกว่า 101,000 คน วัยเรียน 7-18 ปีกว่า 239,000 คน และกลุ่มอายุ 19-25 ปีเกือบ 148,000 คน ซึ่งล้วนเป็นกำลังสำคัญของจังหวัดในอนาคตค่ะซึ่งจังหวัดได้จัดทำแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนพร้อมรวบรวมข้อมูลสถานการณ์ในพื้นที่เพื่อกำหนดแนวทางที่เหมาะสมและเตรียมนำเสนอเข้าสู่คณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัดต่อไปสำหรับกิจกรรมในงานครั้งนี้ถือเป็นหมุดหมายสำคัญในการสร้างระบบสนับสนุนที่เข้มแข็งภายใต้ 3 กิจกรรมหลักได้แก่โรงเรียนปลอดภัยศูนย์ชุมชนคุ้มครองเด็กต้นแบบและกิจกรรมสร้างสรรค์ของสภาเด็กและเยาวชนมีผู้เข้าร่วมกว่า 400 คนดำเนินงานบนหลักชุมชนนำสหหน่วยงานและสหวิชาชีพเพื่อให้เด็กและเยาวชนชลบุรีเติบโตอย่างมีศักดิ์ศรีปลอดภัยและมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนค่ะ